ก็ซ้ำนี่นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับเด้อ นี่ครับผม ผักกระแยงไงผักกระแยงครับผักกระแยงผักกระแยงก็มีอยู่ ผักกระแยงครับโบ ปลาขอนครับปลาขอน คลองชลประทานเห็นไหมครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ พาชมทุ่งรวงทองนะครับผม สวนไผ่ครับผม ครับผมคลิปนี้กับซ้ำนี่นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับเด้อ ทุ่งรวงทองครับผม ฟังนี่งามจนล่มครับผม อันนี้เป็นข้อครับผม ทำสองรอบ ถ้าคนขยัน สองรอบสามรอบมีคลองชลประทานผ่านบ้านนะครับผม นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ผักกระแยงไงผักกระแยงครับผักกระแยงผักกระแยงก็มีอยู่ ผักกระแยงครับบ่อครับบ่อบ่อปลาก็มีโดบเลือดปลูกผักด้วยนะครับผม เลี้ยงกบไว้นี่นี่ ต้องใส่ไก่ด้วยเพื่อนๆเพราะท่านได้ปล่อยน้ำมากครับผม คลองไส้ไก่จะล้อมรอบนา นาผมมันจะมีคลองชลประทานผ่านนะครับเพื่อนๆพอสวนไผ่แล้ววันนี้ครับผม หลงเหลือวะเนาะ ก็พ่อได้กินอยู่ครับ ทำสองรอบ ถ้าคนขยัน สองรอบสามรอบมีคลองชลประทานผ่านบ้านนะครับผม นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อปลานี่สามสี่บ่อแล้วครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสวน กอไผ่นะครับผมลุงแกปลูกไว้ กระท่อมพังลง ทำกระท่อมไว้ข้างบ่อนะ ลมมาพัง จมน้ำเลยครับ สวนไผ่ครับผม ครับผมคลิปนี้กับซ้ำนี่นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับเด้อ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อปลานี่สามสี่บ่อแล้วครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสวน กอไผ่นะครับผมลุงแกปลูกไว้ ปลาขอนครับปลาขอน คลองชลประทานเห็นไหมครับ นะครับผม เบิ่งสวนไผ่นะครับนี่สวนไผ่ครับผม หน้ากล้องเนาะ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อปลานี่สามสี่บ่อแล้วครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสวน กอไผ่นะครับผมลุงแกปลูกไว้ปลูกไผ่หญ้าเป็นแถวน้ำขอบบ่อครับผมอันนี้หน่อไม้ลวกเด้อ พ่อได้กินอยู่ครับผม หน่อไม้ตรงก็มีกิมซุงก็มีนะครับผม ผม ธรรมชาตินะครับผักกระแยงมันได้ปลูกครับ อยู่กับปลาเขานะครับผม โอ้เขาล่มพี่น้องเอ้ย นี่ พาชมทุ่งรวงทองนะครับผม สวนไผ่ครับผม ครับผมคลิปนี้กับซ้ำนี่นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับเด้อ สวนไผ่ครับผม จากทุ่งรวงทองมา ถึงสวนไผ่เลยนะครับผม ขอบคุณครับที่รับฟังจนจบรับชมจนจบอสวนไผ่แล้ววันนี้ครับผม หลงเหลือวะเนาะ ก็พ่อได้กินอยู่ครับ สวนไผ่ครับผม ครับผมคลิปนี้กับซ้ำนี่นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับเด้อ ทุ่งรวงทองครับผม ฟังนี่งามจนล่มครับผม อันนี้เป็นข้อ นี่ครับผม จะเลี้ยงกบไว้ในโน้นเนาะ ปลาขอนครับปลาขอน คลองชลประทานใช่ไหมครับ กระท่อมพังลง ทำกระท่อมไว้ข้างบ่อนะ ลมมาพัง จมน้ำเลยครับ นี่ครับผม จะเลี้ยงกบไว้ในโน้นเนาะ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อปลานี่สามสี่บ่อแล้วครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสวน กอไผ่นะครับผมลุงแกปลูกไว้ผม ธรรมชาตินะครับผักกระแยงมันได้ปลูกครับ อยู่กับปลาเขานะครับผม โอ้เขาล่มพี่น้องเอ้ย นี่ พาชมทุ่งรวงทองนะครับผม พามาดู นะครับผม เบิ่งสวนไผ่นะครับนี่สวนไผ่ครับผม หน้ากล้องเนาะ กระท่อมพังลง ทำกระท่อมไว้ข้างบ่อนะ ลมมาพัง จมน้ำเลยครับ ผม ธรรมชาตินะครับผักกระแยงมันได้ปลูกครับมันอยู่กับปลาเขานะครับผม โอ้เขาลมพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่นาครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้คนมาอยู่เลยไม่ได้เลี้ยงเลยเหลือแต่ มุ้งครับผม นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อปลานี่สามสี่บ่อแล้วครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสวน กอไผ่นะครับผมลุงแกปลูกไว้ต้องใส่ไก่ด้วยเพื่อนๆเพราะท่านได้ปล่อยน้ำมากครับผม คลองไส้ไก่มันจะล้อมรอบนา นาผมมันจะมีคลองชลประทานผ่านนะครับเพื่อนๆผม นี่ครับ ครับบ่อบ่อปลาก็มีโดบเลือดปลูกผักด้วยนะครับผม เลี้ยงกบไว้ได้นี่ นี่ครับผม จะเลี้ยงกบไว้ในโน้นเนาะ ตอนนี้คนมาอยู่เลยไม่ได้เลี้ยงเลยเหลือแต่ มุ้งครับผม นี่ พาชมทุ่งรวงทองนะครับผม พามาดู สวนไผ่ครับผม ครับผมคลิปนี้กับซ้ำนี่นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับเด้อ มาหา ลงไปกินที่ชนมันจะเหลือไหม ป่าหน่อไม้นะครับผม อยู่ที่นานะครับผมผม นี่ครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะผม นี่ครับ นี่ พาชมทุ่งรวงทองนะครับผม นี่ครับผม จะเลี้ยงกบไว้ในโน้นเนาะ กระท่อมพังลง ทำกระท่อมไว้ข้างบ่อนะ ลมมาพัง จมน้ำเลยครับ ตอนนี้คนมาอยู่เลยไม่ได้เลี้ยงเลยเหลือแต่ มุ้งครับผม ต้องใส่ไก่ด้วยเพื่อนๆเพราะท่านได้ปล่อยน้ำมากครับผม คลองไส้ไก่มันจะล้อมรอบนา นาผมมันจะมีคลองชลประทานผ่านนะครับเพื่อนๆ นะครับผม เบิ่งสวนไผ่นะครับนี่สวนไผ่ครับผม หน้ากล้องเนาะ นะครับผม เบิ่งสวนไผ่นะครับนี่สวนไผ่ครับผม หน้ากล้องเนาะ นี่ครับผม จะเลี้ยงกบไว้ในโน้นเนาะ